กรณ์ ฟุ้ง คนไทยต้องรวย เป็นมนุษย์ทองคำ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นายกรณ์ จาติกวณิช หัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า คนไทยต้องรวย เศรษฐกิจต้องดี ถึงเวลารื้อโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่ คนไทยกำลังจนลงใช่ไหม รายได้ไม่ขึ้นตามเงินเฟ้อ กินข้าวแต่ละมื้อเติมน้ำมันแต่ละทีรู้สึกเหมือนถูกสูบเงินในกระเป๋า บอบช้ำจากโควิดมาเจอวิกฤตสงครามซ้ำ กลายเป็นมหาวิกฤตเศรษฐกิจที่จะทำให้ประเทศไทยไปไม่รอด ถ้าไม่รีบแก้อย่างเร่งด่วนและถูกวิธี แต่ที่ผ่านมาภาคการเมืองกลับไม่สนใจจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง ความทุกข์ยากของประชาชนกลับกลายเป็นเรื่องท้ายๆที่นักการเมืองจะให้ความสำคัญ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องกล้าลุกขึ้นมารื้อโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศกันใหม่ทั้งระบบ เราต้องกล้าคิดในเรื่องที่คนอื่นไม่เคยคิด เราต้องสร้างงานใหม่ๆอีกเป็นล้านตำแหน่ง งานแห่งอนาคตที่จะสร้างรายได้ให้คนไทย ไม่ว่าจะด้วย Creative Economy หรือสร้างให้คนไทยเป็นเซลแมนขายของออนไลน์ไปทั่วโลก กล้าทำในเรื่องยากๆ ปรับการคำนวณฐานภาษีใหม่ ลดภาระให้มนุษย์เงินเดือนจ่ายภาษีน้อยลง เพื่อเพิ่มเงินในกระเป๋า กล้าชนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ หรือโครงสร้างพลังงานใหม่ให้คนไทยใช้พลังงานถูกลง ลดต้นทุนผู้ประกอบการ ลดปัญหาของแพง กล้าริเริ่มตั้งบริษัทเพื่อผลิตภัณฑ์การเกษตรแต่ละชนิดแบบครบวงจร เช่น บริษัทข้าวหอม ใช้มืออาชีพมาช่วยสร้างตลาด วิจัยพัฒนา สร้างมูลค่าเพิ่มราคา เพิ่มอำนาจการต่อรอง เพิ่มขนาดตลาด เพิ่มรายได้ โดยชาวนาชาวไร่ทุกคนเป็นหุ้นส่วน กล้าตัดสินใจให้รัฐเล็กลงด้วยเทคโนโลยีหรือ Go-Test ทำให้คนเข้าถึงได้ด้วยมือถือ ง่ายในการรับบริการโปร่งใส ตรวจสอบได้ ทำงานด้วยข้อมูลและเทคโนโลยี จะให้ผลที่แม่นยำและรวดเร็ว เราจะพุ่งไปข้างหน้าได้ไวขึ้น ผมจะทำให้คนไทยในยุคนี้มีโอกาสที่ดีกว่านี้ เหมือนสมัยผมเปิดบริษัทหลักทรัพย์ ผมเคยให้โบนัสพนักงานเฉลี่ยคนละ 36 เดือน จนได้รับฉายามนุษย์ทองคำ ผมเชื่ออย่างสุดใจว่าประเทศไทยเราสามารถกลับมามีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูอีกครั้งได้ คนไทยร่ำรวยได้ เป็นมนุษย์ทองคำได้ แค่ต้องมีความกล้าและลงมือทำ คนไทยรวยได้ ชาติพัฒนาได้ ต้องกล้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.